ต้นข่อยสมุนไพรนอกบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ้านไร่ใจพอเพียงขอแนะนำสมุนไพรนอกบ้านครับ ต้นข่อยครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ รวบรวมจากข้อมูลสมุนไพรพื้นบ้าน ต้นข่อยมีสรรพคุณหลักๆดังนี้ หนึ่ง บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ สอง เป็นยาอายุวัฒนะเจริญอาหาร สาม แก้รำมะนาด แก้ริดสีดวงจมูก สี่ แก้ท้องเสีย แก้ท้องร่วง แก้บิด ห้า ช่วยฆ่าจุลินทรีย์ แก้พยาธิผิวหนัง หก ใช้กิ่งแปรงฟันเป็นยาระบายครับ คนโบราณเขาใช้เปลือกหรือกิ่งข่อย แปรงฟัน นอกจากนี้แล้วยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเช่น เป็นไม้ประดับ ไม้ดัด ปลูกทำเป็นรั้วบ้าน ใช้ทำกระดาษหรือทำสมุดข่อย ยางใช้กำจัดแมลง กิ่งใช้แปรงฟันได้ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ